เขาไปเปย์เมียน้อยไปเปย์อีหนูไปเปย์ชู้เขาเต็มที่เลยเพราะรู้สึกดีไงรู้สึกดีสมองหลั่งโดปามีนมันก็เกิดความรู้สึกว่าหลงไหลได้ปลื้มอยากได้อีกอยากได้อีก
อืม ให้ดูว่าเมื่อก่อนนะเขาเป็นอย่างนี้ไหม ถ้าสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ยรักครอบครัวใส่ใจเราทุกอย่างดีหมดเลย เอ๊ะแล้วทำไมมาเปลี่ยนไปล่ะ
อันนี้คือเขาเรียกว่าการดู baseline baseline ก็คือพฤติกรรมเดิมเป็นยังไงติดเหล้าติดผู้หญิงเจ้าชู้หรือเปล่านะอ๋อ baseline เขาเป็นอย่างนี้มันคือเขาก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนี้เออแต่ก่อนเขาเจ้าชู้แต่พอเจอเราเขาเลิกเจ้าชู้เขาไม่เจ้าชู้เลยนะคะเนี่ยตลอดแปดปีที่อยู่กับหนู something นะแต่มันแปลว่าคนที่เคยเจ้าชู้แล้วเขารู้สึกสนุกกับมันเขาจำรสชาติมันได้เขาก็มีโอกาสกลับไปอีกเพราะนั้นสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเลิกคือใครคือตัวเขาเองเพราะนั้นถ้าเขาคิดได้ว่าการไม่เจ้าชู้มันดีกว่าการเจ้าชู้ตรงไหนนะมันทำให้เขาดูดีกว่าฉลาดกว่าเท่กว่ามีความสุขมากกว่าเขาก็จะเลือกการไม่เจ้าชู้ไม่ใช่การที่เราไปบอกหรือไป seeding เรื่องของศีลธรรมคุณธรรมให้เขาว่าเอ้ยเจ้าชู้มันไม่ดีมีครอบครัวแล้วต้องรักเดียวใจเดียวเขาไม่สนใจหรอกครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำให้เขารู้สึกดีจนเขาเสพติดไอ้ความรู้สึกดีนั้น อันนี้เป็นหลักการในเชิงจิตวิทยาสมองเลยว่าสมองคนเราเนี่ยถ้ามันเจอเรื่องเครียดมันจะถอยแต่ถ้ามันเจอเรื่องที่มันทำให้รู้สึกดี
อืมใช่
เขาจะเดินเข้าไปหามากขึ้น เพราะว่าสมองเขาเสพติดไง
ใช่ ซึ่งบางทีเราเห็นเออเมียน้อยหรืออีหนูหรือคนที่เขาไปแอบชอบหรือชู้เขาเนี่ยทำไมมันก็ดูไม่ดีเลยนะทำไมเขาถึงไปรักมันจังไปเปย์ให้มันจังเห็นแชทมาก็ต้องวิ่งไปตอบวิ่งเข้าห้องน้ำไปตอบหายออกจากบ้านไปโทรศัพท์นะมันแปลว่าผู้หญิงคนนั้นทำให้สามีเรารู้สึกดีบางอย่างซึ่งเราสามารถดึงกลับมาได้แค่เราทำให้เขารู้สึกดีมากกว่าแล้วเราก็ทิ้งบางอย่างให้เป็นหัวเชื้อให้เขาอะไปตีกันเองถ้าหลายคนไม่รู้ก็เราจะเป็นคนไปตีกับมือที่สามเองสุดท้ายผู้ชายก็ลอยตัวแล้วก็ไปหาคนใหม่ต่อเป็นอย่างนี้กันเยอะ
ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาความรักความสัมพันธ์อยากให้โค้ชเนี่ยช่วยวิเคราะห์ปัญหาเบื้องต้นโดยไม่มีค่าใช้จ่ายกดมาได้เลยทักกันมาได้เลยกดที่โปรไฟล์